สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี เอฟ ซี ใหม่กับ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจของวันที่เก้าเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่เก้าก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่แปดเดือนเก้ากันก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าว่าน้องจอยให้ตัวใดเนาะ น้องจอยให้เด่นอยู่ที่เก้ากับเด่นสองจ้าวิ่งรูดพร้อมนะจ๊ะเนาะเด่นเก้าเด่นสองวิ่งรูดจ้ะผลสรุปหน่อยเฉพาะกิจหกหนึ่งหกจ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยรูดไปเนาะจ๊ะเนาะ สองตัวล่างเฉพาะกิจแปดห้า แปดห้าห้าแปดน้องจอยกะรูดไปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า หน่วยพิเศษ สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดน้องจอยบ่มีเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเจาะเข้าหนึ่งเก้าสาม เก้าเก้าจ้าพี่น้องจ้าน้องจอยรูดไปเนาะจ๊ะเนาะ น้องจอยมาเข่าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าพี่น้องจ้า สายรูดสายวิ่งเนาะจ๊ะเนาะเฮเลยเนาะจ๊ะเนาะหน่วยพิเศษสองตัวล่างสามเจ็ดจ้าพี่น้องจ้าน้องจอยรูดไปเนาะจ๊ะเนาะ หน่วยปกติเก้าสามแปด น้องเก้าสามแปดน้องจอยรูดไปเนาะจ๊ะเนาะน้องจอยมันจะสองแปดจ้ะพี่น้องจ้า หน่วยปกติสองตัวล่างหนึ่งสามหนึ่งสามสามหนึ่งน้องจอยก็รูดไปเนาะจ๊ะเนาะ หน่วย วี ไอ พี สองสองเก้าสองสองเก้าน้องจอยมาเข่าเด่นสองเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าเด่นสองวิ่งรูดจ้าพี่น้องจ้าน้องน้องจอยเข่า ชุดเด่นอีกแล้วเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าสองเก้าจ้าพี่น้องจ้าสองเก้าเก้าสองเนาะจ๊ะเนาะ หน่วย วี ไอ พี สองตัวล่างสี่เก้าสี่เก้าเก้าสี่น้องจอยบ่มีเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยรุดไปจ้ะ ฮานอยสูตรวัดใจวันที่แปดน้องจอยเข้าเด่นเก้าเด่นสองวิ่งรูดเก้าวิ่งรูดสองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งกันสิเข่าตรงๆนะจ๊ะเนาะเก้าเจ็ดหน่วยพิเศษเนาะจ๊ะเนาะ วี ไอ พี เนาะจ๊ะเนาะสองเก้าจ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยกับเขาตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดแล้วก็มาเขาคู่เด่นเนาะจ๊ะเนาะคู่เด่นสองเก้าจ้าพี่น้องจ้าหน่วย วี ไอ พี สองตัวบนเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าขอแสดงความยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า วันที่เก้าเดือนเก้าสองห้าหกสี่ฮานอยสูตรวัดใจ แต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันก่อนนะจ๊ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางกับมีเข่าไม่รุดนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปรุงกันไปเนาะจ๊ะเนาะมาเบิ่งตัวเด่นของวันที่เก้ากันจ้ะ น้องจอยจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งจ้ะ เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นหกจ้าพี่น้องจ้าเด่นหนึ่งเด่นหกวิ่งรูดจ้าสายวิ่งสายรูดนะจ๊ะเนาะหาพลาดเลยจ้ะ ตัวจอ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หกศูนย์ หกสาม หกเก้า ชุดกัน สี่ศูนย์ เจ็ดห้า แปดหก สองแปดจ้ามาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้า ตัวเน้น สองแปด หกสาม หนึ่งแปดจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าพี่น้องจ้าแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปรุงกันไปจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนจ้าร่ำรวยกันทุกคนนะจ้ะเนาะมีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า